กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อพอๆกับซองสะนี่ป่าเนาะบรรยากาศยาม ถึงเที่ยงจังหน่อยเนาะตอนนี้ก็คืมผ้าคืมพ้นพ้นตกลินอยู่เบิดมือเบิดเวนเลยใครเนี่ยแต่ว่าดำไห้ดำหน้ากันแล้วแล้วกล้องสนี่ก็ปึ๊บไปปึ๊บมาจากอีหยังดอกเนาะ ป้าพ่อใหญ่จ่อยเพิ่นไปหาหน่อไม้มา หน่อไม้จนว่าเต็มกระสอบ อันนี้ก็สิเทเลย อืมปวดหน่อไม้ หลายแท้หลายว่าเนาะหน่อไม้ไหล เฮาก็สิมา พ่อใหญ่จ่อยอยากต้มว่าซั่นบ่อยากแกงเราก็สิมาต้มให้เพิ่นกินเนาะ ปาดต้ม หน่อไม้ก็หลายแท้หลายว่า พ่อใหญ่จ่อยว่าบ่อืดว่าซั่นนี่ นี่สิมาเลย เพิ่นไปหาอยู่หน้าพู้นแหละ ทั้งหน้าแม่น้องแก้มบุ๋มพู้นแหละ อันนี้สิต้ม ก็ใช่ เสียงดังหน่อยเด้อจักหน่อย นี่แต่หน่องงามๆอยู่เป็น บรรดาหน่อไม้ไหล เพิ่นไปหากับน้องนาด พ่อใหญ่จ่อยไปหากับน้องนาด อืม เสียงตึงเฮือนคือดังแท้นอ ฝนก็ตกอยู่แต่ว่าตกบ่แห้ง ตกแบบว่าพอไปปล่อยคันว่าแข้งก็คือสิเปียกอยู่ ชม หน่อไม้อันนี้มันก็สิ แซ่บที่สุด ในบรรดาหน่อไม้เนาะแต่ว่าหน่อไม้ไร่นี่สิแซ่บที่สุดเลย สนี่ก็สิเสียงดังหน่อยจักหน่อยบ่จักเรื่องอะไรเนาะ เฮาก็สิซ้อม คือซ้อมให้มันเรียบร้อยก่อนเฮาจั่งสิเอาไป ไปต้มเนาะท่านผู้ชม หลังจากดำนาแล้วหน้าสินี่ก็ยังดำ เพราะว่าฮักกันแล้ว หลังจากแบบ ตากแดดตากหน้าตั้งแต่เฮิงดำไห้ดำนา เอาก็สิเลือกต้มแต่ อันสิใหญ่ๆหน่อยจักหน่อย บ้านนอกบ้านนาเฮาก็แบบนี้แหละ ยามหาหน่อไม้ไล่ก็หาหน่อไม้ไล่มาแกงมามาแกงมาต้ม หน่อไม้ไล่หน่อไม้เห็ดหลายแบบเมนู ต้มแหน่แกงแหน่ โอ้อันนี้ก็ใหญ่เนาะ ขนเพิ่นก็โอ้ย เพิ่นก็สิแข็งแหน่จักหน่อย ไปหาหน่อไม้อันนี้ก็สิคายที่สุดเลยค่ะผู้ชม กลัวหน่อไม้กลัวหน่อไม้ไผ่ ผ้ากับข้าวขาว มาตัดจุดๆเลยโอ้ตกเพื่อนเลยนางงาม เอาไว้ฮะแหละเอาไว้ฮะแหละ ยันเจ้าตกเพื่อน ลองเกียมโบงลงไป บรรยากาศก็ดีเป็นใจค่ะ คึม อยากให้ยามดำหน้าแล้วก็เป็นบรรยากาศแบบนี้เด้สิค่ะ อันนี้แดดเจ๊แดดแจ้ง พ่อใหญ่จ่อยเพิ่นอยากกินต้ม ต้มแล้วก็เอาอัน จิหล่อมาป่น ต้มน้ำมากินกับ ป่นจิหล่อ หรือว่าป่นปลาโอ้ยเข้ากันอำลำเลยท่านผู้ชม ก็สิเข้ากันแบบอำลำเลย เพิ่นไปหามา เพิ่นไปสมงเดียว เพิ่นไปสมงเดียวได้ครึ่ง ได้ครึ่งกระสอบ ป้าแต่พากันเห็นยังเด็กๆอ่ะสบายดีนะลูก
เรียกปลาลุง
อ่ะสบายดีโอ้อ่ะสบายดีเนี่ยน้องคิว คิวเอ้ย
อืม
คิวเอ้ยสบายดีแน่
สวัสดีปะลุงมาลูกสวัสดีปะลุงมาลูก สวัสดีปะลุง
อันนี้อบมือยาน่ะอยากนอนบ่ นั่นคือว่านอนเลย
นี่
เออนอนรถลูก เอากล่องมาลิ่นเข้ากันหน่อย
ไอ้เที่ยวสบายไปลุงก่อน สบายที่ไปลุงก่อนแค้นเทิงอยู่บ่เลย
เขียนถึงอยู่
สบายดีไปลุง
อย่าจับอย่าจับอย่าเหตุอย่าเหตุ
หายแล้วหายแล้วหายแล้ว
เหตุแล้วอารมณ์เสียอย่าเหตุ
นั่งอารมณ์เสียนั่งอยากไปแล้ว
อืม เพิ่นอารมณ์เสีย ไปจับเพิ่นเพิ่นอยากเล่นผู้เดียวเพิ่น ตึงตึงจับปูนา
จับปูดำขยับปูนาจับปูมาก็ปูทะเล อะไรจริงเอออะไรนานปีเจออะไรนานปีหลับไป ไอคิวก็อยากนอนนะจักโมงนะบ่ายโมงเลยได้เนี่ย
เอ อ
อืม
คิวก็ตื่นตั้งแต่หึงนะ
บ่ายโมงอะได้
ไอ้นี่ก็
เมื่อนี้เขาก็บ่ได้ไปใส่ท่านผู้ชม ฝนหลังจากอันต้มน้ำไม้ให้พ่อใหญ่จ่อยแล้วสนี่ก็ลงมานั่งหลีนำ หลานๆเอาหลานเมื่อนี้ เพราะว่า น้องเสื้อน้อยคนก็ไปฉีดยาอยู่ ฉีดยากันโรคแหละอยู่หมอ หากมา
ไอคิวน่ะสิสามเข็มทันระยะเลย บ่ได้ไปสิเลย
เสื้อน้อยเนี่ยบ่แม่นสี่เข็มแล้วบ่
เออ เออ
ภาพ ภาพสอง ไปยังได้ขีดสีดช่องเข็มไปยังได้สีดช่องเข็ม นี่ก็ซองเข็มนี่ก็ มาจะสติงมาได้นะ <laughs> คนแห่งขี้หายแห่งหายเลยเนาะ
ให้เมื่อหนึ่งก็เศร้าเนาะ
เฮ้ย เอากันไกลมาลิ เอามา เอากันไกลมาลินเวลาไปตานั่นตานี่มันบอกขาวแล้วเนี่ย
ตัดสินตัดเสือบอกเขาได้เลย
อืมความดื้อความเสี่ยงของหลาน บ่ธรรมดา น้องเอ้ย ส่วนมันก็ยังบ่ได้ไปเบิ่งบ่อื่นเฮาจังสิไปเบิ่งสวนมันแต่เช้าๆ ก็ <coughs> เฮาก็สิขอขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเด้อที่คอยแบบ คอยให้กำลังใจลูกสาวแม่ใหญ่จื้นทุกช่องเลยเนาะ เฮาก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเอาละคลิปนี้สนีก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสนีป่าเด้อ สบายดี น้องเก็บน้องอเนยสบายดีแน่ เจนตากอแหละอ่ะสบายดีแน่ลูก
สวัสดีค่ะลุง
อืมน้องแก้มบุ๋ม
กับคิวกับคิว